สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ พาชม ดอกแก้วมังกรครับผมนี่นะครับเนาะ เนื่องจากชุดนี้รู้สึกว่าจะออกดอกเยอะนะเป็นลูกเยอะนะครับ นี่ อันนี้เป็นพันธุ์สีม่วงนะครับเนาะพันธุ์สีม่วงนี่ดอกสีม่วงครับผม ดอกออกสีม่วงสีม่วงนะครับเนาะ นี่ครับ ครับจะพาเพื่อนๆดูชมไปนะครับเนาะ นี่ครับ จะเอโอ้นี่มีมะระขี้นกด้วย <laughs> นี่ครับมะระ ก็ปล่อยไว้นะครับเนาะ นี่ลูกเล็กๆก็มี นี่ก็พันธุ์ อันนี้พันธุ์สีขาวหรือเปล่าไม่แน่เนาะนี่น่าจะเป็นพันธุ์สีขาวครับนี่ แก้วมังกรพันธุ์สีขาวครับผม โอ้ตะเปาะเป็นตาแสบเถอะเนาะมะระ ผักไส้นี่เนาะ ครับ โอ้ นี่ครับดูครับเพื่อนๆเยอะเลย ครับชุดนี้ออกดอกเยอะ ครับผม นี่ก็เป็นพันธุ์ สีม่วงอย่างว่าละ ยังมีดอกสีขาวอยู่ครับผมปลูกแซมเจียมกันไว้อยู่ครับผม นี่ครับกำลังออกดอกให้เพื่อนๆได้ชมสัมผัสเยอะเลย นี่ครับ ส่วนที่บานก็บานก่อนนะครับส่วนที่ยังไม่บานก็มีนะครับนี่ดอกจุ่มๆอยู่ นี่ครับ ครับบรรยากาศกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนาะ นี่ครับช่วงเขาเป็นโรคนะครับเนาะเราไม่ได้ใส่ใจนะครับเนาะธรรมชาติปล่อยไป แต่ว่าเห็นว่าอย่างนี้ไม่ตายนะครับเนาะ เป็นก้านเขาก็เลี้ยงยอดมาเป็นลูกได้ต่อเหมือนเดิม นี่ครับ ต้นเป็นโรคก็มีนะครับเนาะ นี่ครับต้นนี้โกนี้รู้สึกว่าจะออกเยอะเลย นี่ครับ บานเยอะเลย มีลูกอยู่หนึ่งลูกนะครับเนาะนี่จะเป็นลูกที่หลงๆแบบ เขาออกลูกไม่สม่ำเสมอนะครับเนาะ ในติดก่อนก็ติดไป ครับ ดอกก็สวยๆนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะดอกสวยๆนะครับเนาะ ก็เป็นสิ่งธรรมชาติเนาะมีมดมีแมลงผึ้งอะไรก็มาตอมมาไต กินก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะ นี่ครับเนาะ อันนี้คือในลักษณะไร่เราเนาะเป็น เราเกษตรปลูกแบบผสมผสานเนาะปลูกทุกอย่างที่เรากินว่างั้นเถอะ เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกไป ครับ ไฮไลท์วันนี้ก็เน้นตรงที่ดอกแก้วมังกรอย่างเดียวเลยนะครับเนาะ ครับก็อันนี้ยังไม่รู้ข้อมูลเนาะจะมี ดอกเขาจะมีเกสรข้างในนะครับเนาะแล้วก็อะไรนะตรงนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร <laughs> ยังไม่รู้กับข้อมูลดีเท่าไหร่นะครับ ครับ ดูข้อนี้อีกครับผม ข้อนี้ก็โอเคอยู่ ส่วนที่เขาบาน ดอกเขาบานแล้ว เขาจะเหี่ยวอย่างนี้ครับผม เหี่ยวผมก็จะสักหน่อยเขาจะสลัดดอกจุดนี้ไป นี่ครับชุดที่เหี่ยวคือเขาบานไปแล้วนะครับเนาะน่าจะบานไปเมื่อวานนี่แหละ เพราะเมื่อวานไม่ได้มาไล่เป็นช่วงพักหน้ายางนะครับเนาะ วันนี้ก็กรีดยางเสร็จนะครับเนาะก็เลย ขึ้นมา บนไร่เหมือนเดิมอ้าว อยู่นี่มีสองลูกเหรอ นี่ ลูกแดงอยู่นี่สองลูกนะครับเนาะ พอดีเนาะก็จะเก็บไปไว้ ใส่ บุญข้าวสากนะครับเนาะมาซาเรา <laughs> มีสามลูกแล้วที่เห็น ครับ ครับตัวไหนที่ไม่สมบูรณ์นะครับเนาะไม่สมบูรณ์เขาจะไม่ติดเขาจะเหลืองอย่างนี้นะครับเนาะ บิดทิ้งเลย ตัวที่เขาไม่ติดก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ครับที่ไม่ติดนะครับเนาะ อันนี้ส่วนมากจะพันธุ์สีม่วงทั้งนั้นเลยครับพันธุ์สีขาว มีน้อยนะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ สีม่วงเขาอร่อยดีหวาน หวาน ครับปลูกทั้งหมดไว้กี่กอเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ11กอนะครับเนาะปลูกไว้ในไร่เรานะครับ ผสมผสานไว้กินเองนะครับเนาะ ครับอันนี้ถั่วอะไรเนาะแม่บ้านปลูกไว้เนี่ย เป็นถั่วเหมือนถั่วอินคาว่างั้นนะเนี่ย3กอ4กอนะครับนี่ นั่นก็นี่ครับ4-5 กอ ไว้ ทำค้างกิน เมล็ดมัน ดูสิเพื่อนๆสระน้ำผมจนจะหมดฤดูฝนแล้วยังไม่มีน้ำเข้าสระเลยเนี่ยมีอ้อเจาะอยู่ประมาณนี้เองครับผม โอเคเลยครับผม ขอบคุณนะครับผมที่รับชมสวัสดีครับ